HappyKid สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้
วันนี้เราจะมาเล่นทาย ABC กันใครทายผิดจะต้องโดนเขียนหน้า
จะมาดาเล่นไทย ABC กัน ไปไทยบี หน้า
เย้
เย้ เริ่มกันเลย
มาเริ่มกันเลย
เย
เรียกตอนสีเขียว
้ เดี๋ยววันนี้เราจะมาทาย ABC ที่อยู่ในไข่นี้กันนะคะ ถ้าใครทายผิดจะต้องโดนเขียนหน้าเละเทะเลย ให้พี่ยูทายก่อน
N
N
ถูกต้องค่ะ ตัวต่อไปโจเซฟทาย
M
ถูกต้อง
I
I
ถูกต้องค่ะ โจเซฟ
F อ้าวทำไมพี่ยูไม่ถ่ายอ่ะ
ถูกต้อง เอานี่ไงตาพี่ยูตานี่ตาพี่ยูแล้ว
พี่ยูใช่
A
A R
ถูกต้อง คราวนี้พี่ยู
Z
โจเซฟตัวอะไรครับ
P I I มี I I
พี่ อ้าวโจเซฟทายผิดพี่ให้พี่ยูเขียนหน้าเลย พี่ยูเขียนคำว่าอะไรบนหน้าผากเนี่ย ตัวต่อไปพี่ยูทาย พี่ยูจะทายถูกหรือผิดนะเนี่ย
C
C
โจเซฟครับ
S
ถูกต้องเกือบแล้ว ตัวต่อไปพี่ยู
เมียว K A เราอยากเขียนบิวมาก
โอเค เดี๋ยวรอพี่ยูทายผิด
ลาดี V
ถูกต้อง
นี่ก่อน
ตัวอะไรคะ
L
ตัวอะไรครับ
มันเป็น little bean
โอเค มิสเตอร์บีนตัวอะไรครับ
S X
X ถูกต้อง
F Go Go
ตัวต่อไปพี่ยู
I go go
ตัวอะไรคะ
C
ถูกต้อง ตัวอะไรครับโจเซฟ
Q
Q อ้าวตัวต่อไปพี่ยู อ้าวพี่ยูนึกไม่ออกปรับแพ้นะคะ
เสร็จแล้ว
เอาตัวต่อไปโจเซฟครับ ตัวอะไรครับ
S
ถูกต้อง
L
D
ซา ซา ซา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  ซา
ตัวอะไรครับโจเซฟ
ซา
ถ้าไม่ทายปรับแพ้นะครับ
ซา
พี่ยูตัวอะไรคะ
บี ทำนี่ด้วย
ค่ะแค่ครั้งเดียวเดี๋ยวทายผิดอีกกับพี่เขียนครั้ง
ตัวอะไรคะ
วี โจ
ผิดตัว Y โจเซฟเขียนพี่ยูเลย
โจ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 
โจเซฟเขียนหน้าพี่ยูครับ
เขียน อยู่ข้างไหน
โอเคตัวสุดท้าย ตัวอะไรครับโจเซฟ
L
Not L ตัวอะไรคะ โอเค เสร็จเรียบร้อยแล้ว โอ้ยพี่ยูหน้ายังไม่เปิดเลยไหนโจเซฟเติมหน้าให้พี่ยูหน่อยสิครับ
นี่
เรียบร้อยแล้ว คราวนี้มาดูกระจกกันสิ ว่าหน้าตาเป็นยังไงเอ่ย
หนึ่ง
สอง
สองสาม
หน้าเหมือนอะไรกันบ้างนี่
นั่นเหมือนแมว
น้ำมันหมา อย่าลืมกดติดตามจับจากกระลงไว้
อย่าลืมกดติดตามและ subscribe เย้ บาย